ไปกันที่จังหวัดสิงห์บุรี ในยุคสมัยที่เนื้อหมูแพงประหนึ่งทองคำสินสอดที่ดูดีและแพงแถมหายากอย่างเนื้อหมูต้องมาแล้วล่ะครับ
ยายหน่อยเอาเลขมาฝากเอาโชคมาให้งวดเนี่ย สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นี่คือขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวคุณนิพนธ์สายทองคำที่ตั้งขบวนแห่สินสอดทองมั่นไปสู่ขอเจ้าสาวคุณกำพลศักดิ์กี่สีคู่รักเพศทางเลือก
ยายหน่อยฝัน นี่ละเลขตัวนี้ละ
นอกจากสินสอดที่เป็นเงินสดหนึ่งล้านบาททองคำหนักสิบห้าบาทแหวนเพชรสองวงแล้ว
แล้วก็เห็นอยู่นั่น
สินสอดราคาแพงแถมหายากช่วงนี้ก็ต้องเนื้อหมูที่ราคาสูงปรี๊ด
บังเอิญไปเห็นเลขอยู่ ย่างมาเห็นเลขตัวเนี้ย
เฉียดกิโลกรัมละสามร้อยบาทหนักกว่ายี่สิบกิโลกรัมเพื่อมาสู่ขอเจ้าสาวกันด้วยล่ะครับ
เจ็ดแปดนะ
เจ้าบ่าวยังบอกอีกว่าที่นำหัวหมูเนื้อหมูมาเป็นสินสอดด้วยเพราะว่าอยากให้พ่อแม่ของเจ้าสาวได้มั่นใจในตัวเขาว่าสามารถดูแลลูกสาวเขาได้เป็นอย่างดี
บ่ฮู้ว่าสิออกหรือว่าเจ็ดแปด
ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือแม้กระทั่งหมูที่ราคาแพงสุดๆก็ยังหามาให้เจ้าสาวได้
เน้นเด้อเน้นตัวนี้ เนี่ยก็เน้นตัวนี้
จากเรื่องราวของสินสอดไปดูเรื่องราวของการแห่ขันหมากสู่ขอเจ้าบ่าวกันบ้างครับ
เน้นตัวนี้กับ ตัวนี้ ม้วนวงไว้อ่ะ เนี่ย
ฟังไม่ผิดหรอกครับ
ม้วนวงไว้
ขอเจ้าบ่าวนี่แหละ แปลกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วล่ะครับ ไปดูบรรยากาศกันสักหน่อยครับ
ซื้อเอาอย่าซื้อหลายล่ะ ยายหน่อยเอาโชคมาให้งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านี้ละจ้ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าอาแปรน้อยได้โพสต์ภาพขบวนแห่ขันหมากพร้อมระบุข้อความว่าอยากได้ลูกชาย
คลิปหน้าเจอกันใหม่ งวดหน้าเจอกันใหม่ งวดนี้มีเท่านี้ล่ะ เอามาให้